สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาดูวิธีการแก้สมการเพื่อหาค่าตัวแปร x นะครับ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้สองคูณกับ x ลบสามเท่ากับสี่อันดับแรกเลยทุกคนต้อง เอ่อ คูณกระจายเข้าไปก่อนนะครับ หรือ มันคือมันทำได้หลายแบบนะ อ่าเอาถ้าแบบง่ายๆเลยนะครับอ่าอย่างเช่นตัวเนี้ยสองคูณอยู่กับตัวแปร x เนี่ย เราสามารถย้ายไปเลยจากคูณอยู่ย้ายไปเป็นหารนะครับ ก็จะเหลือ x ลบสามเท่ากับสี่ส่วนสองใช่ไหมครับ ซึ่งสี่ส่วนสองเนี่ยก็ ตัดกันสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ก็จะเหลือเศษสองส่วนหนึ่งเราไม่เขียนนะครับเราเขียนแค่สองอย่างเดียวทีนี้ x ลบอยู่กับสามลบตรงข้ามกับบวกย้ายข้างนะครับจากลบย้ายไปเป็นบวก ครับ เราสามารถตรวจสอบได้ว่าที่เราทำอ่ะมันถูกไหมนะครับด้วยการแทนค่า x ลงใน สมการนะครับก็จะเป็น สองคูณกับห้าลบ สามเท่ากับสี่จริงไหมนะครับก็จะเป็น สองคูณกับสองเท่ากับสี่ สี่เท่ากับสี่ ถูกต้อง หรืออย่างมาดูข้อนี้นะครับ x บวกแปดส่วนห้าเท่ากับสิบสองนี่นะครับเริ่มแรกเลยนักเรียนก็ต้อง ย้ายข้างเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับเพื่อทำให้ฝั่งซ้ายเหลือ x ตัวเดียวนะครับอันนี้ห้าหารอยู่ใช่ไหมครับหารอยู่ย้ายไปเป็นคูณนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น x บวกแปดอันนี้ก็จะเป็นสิบสอง คูณกับ คูณกับห้านะครับย้ายมาเป็นคูณ สิบสอง ห้าเป็นหกสิบเนี้ย x บวกอยู่กับแปด แปดบวกอยู่ย้ายมาเป็นลบนะครับ x ก็จะเท่ากับหกสิบลบแปด เพราะฉะนั้น x เฉยๆก็จะเท่ากับ ห้าสิบสองแบบนี้เป็นต้นอยากทราบว่าที่เราทำมันถูกไหมนะครับก็มาแทนค่า x เท่ากับห้าสิบสองในสมการนะครับก็จะเป็นจาก x ก็จะเป็นห้าสิบสอง บวกแปดส่วน ห้าเท่ากับสิบสอง ก็จะได้ว่าห้าสิบสองบวกแปดเป็นหกสิบ ส่วนห้าเท่ากับสิบสอง หกสิบหารห้าเท่ากับสิบสองเท่ากับสิบสอง แสดงว่าเป็นข้อความที่เอ่อเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะเก่งเองแล้วเจอกันใหม่ครับ